เคยสงสัยกันไหมครับว่าสินค้าของเราจากขายดีแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงขายไม่ดียอดขายตกลงไปวันนี้ผมจะมาเฉลยมีข้อความมาบอกนะครับ อันดับแรกผมมากำหนดตารางกราฟนะครับ แนวตั้งเป็นยอดขายแนวนอนเป็นสินค้านะครับเขาเรียกว่า อ่า product life cycle นะครับ สินค้าของเราเนี่ยครับมันจะมีอายุของมันอยู่นะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งช่วงเป็นออกเป็น สี่ ช่วงนะครับเขาเรียกว่า product life cycle นะครับผม อ่าสินค้าของเรามันจะมีวงจรชีวิตของมันอยู่นะครับอ่าวงจรชีวิตของมันอยู่นะครับ ไม่มีสินค้าใดที่ขายดีตลอดกาล สิบ ปีก็ ขายไม่มียอดตกมันก็ต้องมีบ้างบางช่วงนะครับอ่ามันจะมีช่วงแรกคือช่วงเริ่มต้นนะครับผม ช่วงที่สองเนี่ยก็คืออ่าเป็นช่วงที่อ่าเติบโตนะครับ เติบโตนะครับ พอมาขายมาได้เรื่อยเติบโตแล้วนะครับ ผมต่อมาก็เป็นช่วงที่ว่ายอดขายเนี่ยคงที่ก็คือจุดอิ่มตัวนะครับ ต่อมาครับพอเลยจุดอิ่มตัวมันก็เริ่มจะเป็นยอดที่ถดถอยลงแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ในเมื่อมันมีวงจรชีวิตของ Product สินค้าของเรามันเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเติบโตและอิ่มตัวนะครับผมจากนั้นก็มาเริ่มถดถอยยอดขายมันเริ่มตกแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ หรือลายผลิตตัวใหม่ หรือเป็นสินค้าที่แตกลายออกมาจากสินค้าเดิมก็ได้นะครับผมอ่าจากนั้นนี่ครับเส้นสีแดงนี่เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ผมก็มาแบ่งช่วงให้ดูเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งช่วงให้ดูนะครับอ่ะ การแบ่งช่วงนะครับก็เป็นอยู่แบบช่วงเดิมเหมือนกราฟสีน้ำเงินนะครับอ่ามีอยู่สี่ช่วงจังหวะนะครับ มีจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จุดอิ่มตัว จุดเริ่มต้นจุดจุดเติบโตแล้วก็จุดอิ่มตัวนะครับอ่ะ ทีนี้ Product มันก็จะ ไซเคิลมันก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับผมทีนี้เราก็ต้องออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาทดแทนผลิตภัณฑ์ตัวเก่ามาเรื่อยๆ หรือแตกลายการผลิตมาเรื่อยๆนะครับผมพอมันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวคุณก็ต้องเริ่มหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาได้แล้วนะครับตัวอย่างเช่นคุณออกอาเซรั่มดูแลผิวหน้านะครับปุ๊บอ่าพอคุณรู้สึกว่าเอ๊ยยอดขายมันเริ่มตกเริ่มตกแล้วนะและคุณก็ต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับมาเป็นอ่าเซรั่มแก้ฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าครีมกันแดดแต่เป็นในชื่อของแบรนด์ของคุณนะครับ ลองทำตัวอย่างนี้ดูนะครับผมมันมีจุดอิ่มตัวเติบโตแล้วก็ถดถอยนะครับ แล้วตอนนี้สินค้าเพื่อนๆอยู่ในช่วงไหนกันอยู่ครับ